มาแล้วนะครับ ด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวน 9 นะครับ ฮิตาชิทำขบวนมานะครับ ตั้งแต่ขบวน 9 ถึง 51 จะถ่ายวันเว้นวันนะครับ ก็คือเว้นพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วก็จะไปถ่ายวันอาทิตย์นะครับ ฮิตาชิ 4504 ทำขบวนมานะครับ รับห่วงทางสะดวกนะฮะ นี่แหละอยากนั่งมากที่สุดแล้วในสายเหนือ คงหนีไม่พ้นขบวนเนี่ย กรุงเทพเชียงใหม่นะครับ มีจอแสดงด้วยนะฮะ ว่าคันที่เท่าไหร่ มีการแสดงเลขขบวนแล้วก็คันนะครับ ผมนั่งแน่นอนครับขบวนเนี้ย ขอให้นั่งตามที่ผมอยากนั่งนะครับ เวลาถ่ายขบวนเนี้ยรู้สึกตื่นเต้นตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไร เหมือนอยากขึ้นอ่ะ แต่ทำได้แค่ดูภายนอกอ่ะ เข้าใจอารมณ์คนอยากขึ้นปะแบบ คือทำได้แต่ดูข้างนอกอ่ะ ไม่เคยสัมผัสข้างในอ่ะ เออ ทรมานว่ะ